สวัสดีครับผมอนุชานุ้ยเตอร์ครับวันนี้ครับขออนุญาตปิดการขายหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดไซส์ หนึ่งจุดสอง ตันนะครับยี่ห้อโคมาสุรุ่น พี ซี สิบสอง ยู ยู สอง อี นะครับตัวนี้หมายเลข lot number เอ็น โอ หนึ่งห้าเจ็ดสองนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรับชมกันไปกันเลย เอานะครับสำหรับรายการนี้ครับหมายเลข number เอ็น โอ หนึ่งห้าเจ็ดสองนะครับเป็นโคมาสุ พี ซี สิบสอง ยู ยู สอง อี นะครับก็ถือว่าปิดการขายเป็นทางการนะครับยังไงผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับลูกค้าจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่มาอุดหนุนและมาซื้อขายในครั้งนี้นะครับคือลูกค้าเองเนี่ยได้โทรศัพท์มาปรึกษาผมหลายรอบและหลายคราแล้วนะครับคือตอนนี้คือลูกค้าอยากจะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับก็เลยขอที่อยู่ไปนะครับและลูกค้าเนี่ยก็คือได้มาดูสินค้าที่หน้าร้านนะครับก็สนใจ พี ซี สอง ยู เป็นตัวแรกเลยเพราะเนื่องจากว่าขนาดโครงสร้างไม่ใหญ่แล้วก็งบประมาณถูกๆนะครับไม่สูงเกินไปราคาตัวเปล่า สองแสนกว่าบาทครับยังไม่รวมอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ในในที่นี้ก็หมายถึงว่าหัวแทกด้วยสว่านเจาะดินที่ลูกค้าซื้อเพิ่มพวกนั้นนะคือเบ็ดเสร็จพร้อมติดตั้งอะไรแล้วนะครับพร้อมเดินลายลงดาลายใหม่เนี่ยก็ยังไงก็ไม่เกินแสนนะครับเพราะว่า หัวสว่านอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นกว่าบาทหัวแทก สามหมื่นกว่าบาทเดินลายพร้อมลายหัวเจาะดินพร้อมลายหัวแทกเนี่ยประมาณเบ็ดเสร็จประมาณหมื่นกว่าบาทหรือ สองหมื่นถ้วนอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าไม่เจอก้อนแพ control ด้วยเพราะแพ control รุ่นนี้มันไม่รองรับมานะครับก็อาจจะเป็นงานยากนะครับสำหรับผมเพราะว่าคือไม่ต้องซื้อแพแยกนะครับแล้วมาติดตั้งเริ่มต้นใหม่เลยนะครับคือใช้แพตัวเดียวกับพวกสเปคพวกรถผานไถของพวกรถไถเลยนะครับเอามาใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยต้องการนำไปใช้งานเกี่ยวงานในวัดนะครับต้องการเจาะนะครับเจาะหลุมความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรเพื่อจะวางเสาอ่ารูต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะทำงานได้คล่องตัวแล้วก็งานพวกงานกระแทกงานแยกคอนกรีตคือลูกค้าในเจตนาแล้วคือใช้งานในวัดแล้วก็รวมไปถึงคือใช้งานในพื้นที่ชุมชนนะครับจุดที่ใกล้เคียงกับวัดน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นจากที่คือผมได้คุยกับลูกค้ามา นะครับคือลูกค้าก็มีงบอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะสูงแต่คือลูกค้าคือเลือกรถแบบฉลาดฉลาดก็คือพูดง่ายครับเบ็ดเสร็จสามแสนกว่าบาทแต่ลูกค้าได้ถ้าจะเพียบพร้อมหมดเลยตัวรถเนี่ยคือจบไปประมาณแค่สองแสนกว่าๆนะครับแล้วก็พวกเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกินแสนเบ็ดเสร็จรวมแล้วยังไงก็ไม่เกินสี่แสนครับสามแสนกว่าบาทได้ครบถ้วนเลยนะครับแต่รถคันนี้มันขนาดเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง ตันอาจจะไม่ใหญ่นะครับคือแต่อาจจะเป็นเล็กพริกขี้หนูเพราะเนื่องจากว่าคือเป็นรถที่ผมรู้สึกว่าลองทดลองในการเจาะดินมาแล้วลองทดลองเกี่ยวกับงานหัวแทกมาแล้วซึ่งรู้สึกว่ามันผ่าน หัวแทกเนี่ยคือค่อนข้างจะโอเคนะตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าคือทีแรกเราคิดว่ารถมันจะเล็กเกินไปหรือเปล่าใส่หัวแทกนะมันจะไหวเหรอไปมาเราลองแยกดูนะครับเรารู้สึกว่ามันโอเคนะครับแยกต่อเนื่องมาสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็รวมไปถึงหัวสว่านเจาะดินก็เจาะได้เป็นหลุมๆไปนะก็คือตามสเปคที่เขาต้องการเลย คือได้หมดก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นรถที่พละกำลังโอเคถือว่าใช้ได้เลย นะครับ อย่าลืมลูกค้าท่านนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมข่าวสารใหม่ๆนะครับเพราะสินค้าผมมาผมจะมารีวิวแล้วก็มีข่าวสารอะไรมาผมจะลงรีวิวใน YouTube นะครับแล้วก็ในพวก Facebook ในแหล่งสื่อต่างๆเวลานั้นคือลูกค้าเนี่ยคือถ้ากดติดตามแล้วก็รวมไปถึงกดกระดิ่งเนี่ยคือเวลาข่าวสารมาเพิ่มเนี่ยมันจะเด้งไปถึงข้อมูลลูกค้าเลยลูกค้าสามารถคือเข้าดูได้ก่อนใครนะครับอย่างเช่นแบบลูกค้าต้องการอยากจะหารถสักคันหนึ่งอ่าตอนนี้คือถ้ากด อ่าคือถ้ากดกระดิ่งนะครับหรือกดติดตามเนี่ยคือบางทีเพื่อมันจะทำให้ข้อมูลที่ผมลงเนี่ยมันเข้าไปสู่ในระบบของลูกค้าทำให้ลูกค้าเนี่ยกดคลิกเข้ามาดูได้เร็วกว่าคือไม่ได้กดนะครับ คือสำหรับวันนี้ครับผมอนุชานะครับรุ่งเรืองเตอร์นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ